ในวันที่เรากำลังจะประสบความสำเร็จ อยากจะฝากถึงวัยรุ่นหนุ่มสาวเยาวชนและนักเรียนนักศึกษาว่า มีคนสองคนที่เขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรา ตั้งแต่วันที่อุ้มท้อง เราอยู่ในท้องของแม่ 9 เดือน 270 วัน กับหนึ่งวันที่ท่านเจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น เหมือนกับคำขวัญที่ว่า งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในวันที่ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตาย ท่านคลอดเราออกมาในวันนั้น เป็นวันที่ท่านเจ็บเจียนขาดใจ แต่เป็นวันที่เราฉลองกันอย่างสังสรรค์อย่างสนุกสนานอย่างมีความสุขอย่างเมามัน และในวันเดียวกันที่วันนี้เรานักเรียนนักศึกษากำลังจะประสบความสำเร็จ เราลืมคนสองคนที่ได้ชื่อว่าพ่อและแม่หรือไม่ จะมีสักกี่คนที่คอยอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาในวันที่เราล้มเหลว จะมีสักกี่คนที่อยู่เคียงข้าง